สงครามครั้งนี้จีนไม่ส่งกองทัพ ไม่ส่งอาวุธ ไม่ส่งขีปนาวุธ แต่ส่งกองทัพ Influencer เหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ ออกมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียสร้างเรื่องตบหน้า Luxury Brand ระดับโลกแบบหงาย คว่ำไปตามๆกัน ยกตัวอย่างชายคนนี้นะคะ เขาชื่อว่านาย Wang Sen ค่ะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนตัวหลักอะในการออกมากระชากว่าการผลิตสินค้าแบรนด์เนมเอาจริงๆ มันไม่ได้ใช้งบมากมายขนาดนั้น ต้นทุนจากประเทศจีนทั้งนั้นแหละที่เป็นคนผลิตอะมันไม่กี่บาทแล้วเอามา break down ให้ดูด้วย ซึ่งการที่คุณ Wang Sen นะคะ เขาเอาภาพโรงงานการผลิตกระเป๋า luxury ในจีนออกมาเผยแพร่ให้ดูในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นการฉีกฉีก story การแบบการผลิตกระเป๋าแบรนด์เนมแบบสาย craft แบบสวยหรูแล้วมันแบบฉีกออกมาซะจนคนดูรู้สึกแบบ <gasps> จริงเหรอ ซึ่งนึกออกเปล่าว่ากระเป๋า luxury กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะเป็นแบบเป็นอย่างเงี้ยเป็นงาน craft คนที่ผลิตคือแบบเออเป็นมือชาวยุโรปใส่เสื้อกาวผลิตแบบเออค่อยๆบรรจงทำไปไม่ใช่แบบโรงงานในจีน ใช่ปะ ซึ่งในคลิปไวรัลเนี่ยนะคะคุณ Wang Sen บอกเลยว่าสินค้า Luxury Brand เรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผลิตในจีน เสร็จแล้วทีเนี้ยแบรนด์ยุโรปอ่ะก็คือเอาไป mark up ราคาขายในช็อปบวกแบบ เก้า เท่า สิบ เท่า แล้วคำพูดเจ็บปวดที่ Wang Sen พูดเอาไว้ปิดคลิปนะคะ ก็คือเอาไหมล่ะกระเป๋าวัสดุเดียวกัน แบบเดียวกันเหมือนจากที่คุณซื้อจากในช็อปนั่นแหละ แต่มาซื้อในราคาโรงงานที่จีนกับเรา คือเอาจริงๆคลิปที่ออกมาแฉเนี่ยมันมีหลายคลิปมากเลยนะคะ แต่ว่าหนึ่งในคลิปที่ทำให้ทรายรู้สึกแบบเฮ้ฮะเฮ้มากที่สุดก็คือ คลิปที่คุณ Wang Sen เนี่ยค่ะออกมาพูดว่ากระเป๋า Hermes ที่อยู่ในมือเขาเนี่ยค่ะที่ทรายแบบรู้สึกว่ามันทึ่งเพราะว่า Hermes ก็คือกระเป๋า Luxury Brand อันดับหนึ่งของตลาดตอนนี้แล้วนะคะ ซึ่งกระเป๋าที่อยู่ในมือของคุณ Wang Sen เนี่ยเขาบอกว่าใบนั้นเนี่ยราคา สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือราวๆหนึ่งล้านสามแสนบาท แล้วคุณคิดว่าราคาต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่